สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่เคารพรักสุขุมสุขคนครับผม พ้อกันอีกแล้วครับกับบ่าวหมีพาเลาะ พาแซ่บ Channel ครับผมมื้อนี้ วันอาทิตย์ตอนสายๆจักหน่อยครับพี่น้อง มี แนวแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วครับผมพี่น้อง มื้อนี้บ่าวหมีสิเฮ็ดไก่ใต้น้ำครับพี่น้อง ไก่ครับผมเป็นไก่เหลือง ครับ เครื่องก็มีหัวหอมใหญ่ครับ ผักใบเลื่อยผักชีหอม แล้วก็ใบมะกรูดข่าตะไคร้ครับผม แล้วนี่เครื่องก็ที่ตำไว้แล้วนะครับ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับตำร่วมกัน แล้วบ่มีก็ตำเครื่องใส่เครื่องลงไปแล้วนะครับมีน้ำตาลรสดี แล้วก็ คนอร์ก้อนนะครับ เดี๋ยวเราสิมาปรุงกันเลยครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง หิวข้าวแล้วครับผม ก็ก็สิมีเติม น้ำมันหอยเนี่ยจักหน่อยนะครับ มาพี่น้องปรุงกันเลยครับผม เดี๋ยวขอตัวไก่ลงใส่ นี่ครับ วันนี้เจียวใส่ตัวนี้เฮ็ดครับผม ครับพี่น้อง เอาไก่ เอาเครื่องลงไปเรียบร้อยครับผมน้ำมันหอยน้ำตาลเติมไปหน่อยนึงน้ำปลาร้านิดนึงน้ำปลานิดนึงครับผม คนให้เข้ากันครับพี่น้อง ขาดบ่ได้น้ำล้างครกครับผมเตรียมไว้แล้วครับน้ำล้างครกก็ได้ เดี๋ยวพี่น้องขอเข้ากันดีเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเติมน้ำล้างครกเข้าไป เอาขึ้นตั้งไฟเลยครับพี่น้อง คนเครื่องเรียบร้อยครับพี่น้อง ขึ้นตั้งเตา เดี๋ยว ไก่ใต้น้ำของเรานี่ครับ เอาน้ำใส่ในกระมังนี้ ปิดฝาไว้ครับผมมันพอดีกันเป๊ะเลยครับพี่น้องนี่ ลงล็อกกันพอดีเลยครับผม มันมีฟิว การฟิวมันมีการเกิดขึ้นครับผม ใส่ได้พอดีครับพี่น้องเดี๋ยวจุดเตาเลยครับพี่น้องมา เข้ากับจะมาเปลี่ยนน้ำกันจากประมาณจักสี่น้ำเนาะพี่น้องเนาะเอาสี่น้ำครับมัน เพราะมันเป็นไก่เหนียวครับผม อ่ะรอติดตามรับชมไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้บ่าวหมีนำเลยครับพี่น้องผม อุ้ย เปิดเลยครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ว้าวสุดยอดครับผม น่าจิเปื่อยแล้วล่ะพี่น้องเนื้อส่งนะ มาเอาผักลงเลยครับพี่น้อง เพิ่มเติมมาหน่อยนึงครับผักอีตู กับใบยี่หร่าครับผมเพิ่มความหอมครับ ใส่ลงไปครับผม หอมใส่ลงไปครับ เลยสีหอม ขาดต้นหอมครับมาเลยแม่บ้านไปตลาดเริ่มซื้อมาให้ครับ ว่าเป็นยังมีหัวหอมเลย คนครับผมมาที่ เสียบแห้งหน่อยเฮ้ย หอมห่วยห่วยเลยครับ ผักใส่นี่ก็ถือว่าเรียบร้อยเลยครับพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม ว้าว สุดยอดครับผม เดี๋ยวตักใส่จานเสิร์ฟเลยครับพี่น้อง มา ได้เวลาแซ่บๆเหมือนกันกับบ่าวนี้นะพี่น้องนะ ไก่ใต้น้ำของเรานะครับ เซตเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง ซิมเบิ่งจังหน่อยครับซิมหนังหัวบ่ อืมสุดยอดครับผม แซ่บเต็มแต่นายครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้าด้วยกัน มาที่นี่ เรียบร้อยครับพี่น้องพร้อมเสิร์ฟ มาแซ่บๆด้วยกันกับบ่าวหมีครับพี่น้อง ในคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องขอตัวไปกินข้าวก่อนหิวข้าวแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวหมีนำเด้อครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับ